ครับสวัสดีครับพี่ขวัญครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีกับชาวเพจกฤษฎากู๊ดคาร์ทุกคนนะคะ วันนี้พบกับพี่ขวัญกับน้องตองหนึ่ง วันนี้น้องหนึ่ง
ครับผม
เข้าใหม่
ใช่ครับเข้าใหม่ทั้งสองคันนะครับ
แบบไม่ผ่านการไลฟ์สดมาก่อนไม่ผ่านอะไรมาก่อนเลยนะคะ
ใช่ครับ
ลูกค้ากับพี่ขวัญกับน้องตองหนึ่งเห็นพร้อมกันวันนี้ พูดอย่างนี้เลยนะ ลูกค้ากับพี่ขวัญกับน้องตองหนึ่งเห็นพร้อมกันวันนี้เลย บอกเลยว่าสวยมากนะคะ ลูกค้าท่านใดที่มอง VIP เต็มนะคะแอร์ไมโครบัสประตูดูดทุกอย่างครบหมดนะคะ เต็มๆอย่างนี้ใครอยากได้ ไปวิ่งงานใครอยากได้ไปใช้ในครอบครัวใครอยากได้ใช้ส่วนตัว รีบโทรหาพี่ขวัญกับน้องตองหนึ่งให้ด่วนให้เร็ว วันนี้มาเปิดตัวเลยค่ะน้องตองหนึ่งค่ะ
นะครับเริ่มต้นนะครับกับรถปี 2019 เลยนะครับตัวสุดท้ายนะครับหน้ากันดั้ม นะครับก่อนที่จะออกมาเป็นหน้ายาว
จะเป็น All New
นะครับตัวนี้ก็เป็นเครื่อง 3,000 นะครับเกียร์ออโต้ถือว่าท็อปสุดในรุ่นนะครับท็อปสุดในรุ่นสีบรอนซ์เงินนะครับสีตลาดด้วยแล้วก็ได้ภายในแต่ง
ใช่ค่ะ
VIP เต็มนะครับไมโครบัสนะครับก็ลวดลายของเขานะครับก็สวยเลยแหละครับ
ค่ะ ดูเก๋ดูดีดูเข้มแต่สว่างข้างใน
นะ ใช่ครับบอกกันคำเดียวนะครับช้าคือไม่ทัน นะครับ
ใช่ค่ะนะคะ
ช้าคือไม่ทัน
รถเพิ่งเข้ารถเพิ่งมาจอดรถเพิ่งล้างใช้คำว่าล้างนะคะไม่ได้บิ้วไม่ได้รื้อไม่ได้อะไรเลยล้างแล้วเอามาจอดขายกันเลยเพราะว่ารถสวยจริงๆสีบางๆเดิมๆเลยค่ะน้องหนึ่ง
ครับ ครับผม เดิมข้างหน้านะครับเราจะไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่นะครับเพราะว่าสีเดิมนะครับอาจจะมีบ้างนะครับเล็กๆน้อยๆริ้วรอย
ค่ะ มันบ่งบอกว่าสีบางนั่นแหละ
ใช่ครับ หน้านะครับจะเป็นหน้าโครเมียมนะครับ2ชั้นหรือที่เขาเรียกว่าหน้ากันดั้มนะครับแล้วก็มีไฟตัดหมอกนะครับดวงใหญ่ขึ้น
อือหือ
นะครับดูได้เลยนะครับจากมุมต่างๆองศาต่างๆนะครับเห็นแค่หน้าตาก็รู้นะครับว่ารถสวยรถปีใหม่ นะครับ
ค่ะ มีเสน่ห์ตั้งแต่หน้าตาของเขาโฉมของเขานะคะ
ครับ
All New นะคะคนมองหาเยอะแต่ที่ ต้องกลับรำมาเอารุ่นนี้เพราะอะไรน้องหนึ่ง
คือหนึ่งนะครับบางคนบอกว่าหน้ามันยาว
ใช่ค่ะ
หน้ามันยาวแล้วก็เกียร์
ใช้พื้นที่
ใช่ครับมันยาวขึ้นมันกว้างนะครับบางทีช่วงนะครับเวลาเราเลี้ยวหรือเราเข้าซอกนะครับระหว่างเสา
ค่ะค่ะ
นะครับบางทีมันไม่พ้นนะครับหลายๆคนนะครับความชอบไม่เหมือนกันแต่สิ่งที่กฤษดาชอบหามาให้กับท่านลูกค้าครับ
คือร
นั่นคือรถสวย
ถสวยรถดีแน่นอน
รถดีประวัติดี
ค่ะ
นะครับ
อ้าวน้องหนึ่งมองมามันสวยอีกแล้ว
ได้มาเป็นล้อแม็กนะครับตัวนี้นะครับเป็นล้อแม็กนะครับเป็นยางบิสโตนนะครับ ก็ล้อขอบขนาด 15
น้องหนึ่งลูกค้าบางคนบอกทำไมรถตู้ชอบใช้ยี่ห้อบริดจสโตนอะ
Bridgestone นะครับต้องขอเรียนแจ้งลูกค้าครับว่ามันรับน้ำหนักใช้กับการบรรทุกได้ดี Bridgestone มิชลิน
หน้ามันกว้าง
นะครับ ถูกต้องนะครับ
ยึดถนนได้ดี
ใช่ครับมันใส่แล้วบางทีมันยืดอายุการใช้งานได้
ยางเนี่ยส่วนมากใช้อยู่ที่3 ปีนะคะลูกค้านะคะ
ใช่ครับ
สมมุติอย่างรถเราเนี่ยปี19เนี่ยยางเราส่วนมากยางใหม่อยู่แล้วลูกค้าไม่ต้องกังวลว่าลูกค้าจะเจอยางปี 12 13 มาใส่ให้นะประตูดูดค่ะ
ใช่ครับ อ๋อประตูดูดนะครับประตูดูด
ประตูดูดนะคะ อันนี้เป็นเครื่องเสียงเต็มเซตนะคะ น้องหนึ่ง
นะครับ
ยกขึ้นให้พี่ขวัญหน่อยค่ะ บอกเลยว่าดูหรูหราเรียบๆอ่ะน้องหนึ่ง
นะ ใช่ครับ
เพดานด้านบนเป็นอ่างหนึ่งอ่างนะคะ ด้านบนนะคะ น้องหนึ่ง
ใช่ครับสี
ดูเก๋ดูเรียบหรู
ครีมตัดดำ
คลาสสิกนะ
นะครับ
ดูดีนะคะ
มาทำให้ดูแพงขึ้น
ดูดีนะคะ น้องหนึ่ง
นะ ครับเป็นเครื่องยนต์
ค่ะ
ดีเซล 3,000 เกียร์ออโต้นะครับก็ได้ทีวีนะครับสไลด์ไฟฟ้านะครับดูเรียบๆแต่ใช้งานได้จริงนะครับมีม่านนะครับรอบคันบุหนังนะครับแล้วก็มีปลั๊ก3ตาให้เสียบนี่เปิดไฟแล้วนะครับ
เป็นไฟแอร์บัสก็มีเรียบร้อยเลยนะคะลูกค้า
ลงทีวีนิดนึงครับลงทีวี
พอดี
ปุ่มทีวีไปอยู่ข้างกุญแจ
ข้างกุญแจฝั่งคนขับนะคะ
ซัมซุงนะครับเห็นนะครับ
โอ้โห ดูดี
ดู
น้องหนึ่งแอร์เย็นเจี๊ยบรีโมทครบค่ะน้องหนึ่ง
วันนี้นะครับพี่ขวัญใส่เสื้อแขนยาวสีขาวลายลูกไม้เหมาะแล้วนะครับกับรถตู้คันนี้เพราะ
ตัด เข้า4 เซตเลย
ใช่ครับเข้าสีเลยนะครับและมันดูสวยงามหรูหรา
เหมาะ
นะครับ
เป็นเจ้าของรถหรือว่าพนักงานขับรถคะ
<laughs> เจ้าของรถครับเจ้าของรถ
<laughs>
นะครับตอนแรกนะครับกะจะไลฟ์999เหมือนกันครับพี่ขวัญครับ
เหรอ
แต่มาแล้วมันไม่ได้ครับวันนี้มันต้องมีอะไรพิเศษเอาไปเลยครับ 959,000 บาทพอ คือเขาทำดูเรียบๆนะครับเขาทำดูเรียบๆนะครับแต่ว่าดูแล้วมันสบายตานั่งแล้วมันสว่างนะครับแล้วก็พื้นนะครับดูเห็นไหมครับ ชัดเจนนะครับทุกอย่างแล้วก็ไฟออกจะเป็นสีเหลืองนะครับ
สวยงาม ค่ะ
สีแบบถนอมสายตานะครับไม่ฉูดฉาดเกินนะครับ
อยากบางคนอยากพักสายตาก็สามารถปิดได้นะคะปิดได้ตามใจชอบนะคะ
ปิดได้นะครับเห็นนะครับ คือไฟเนี่ยเราเลือกเปิดได้สมมุติเราจะเปิดข้างๆเปิดข้างๆดูครับพี่ขวัญไม่เปิดตรงกลางนะครับนี่เปิดข้างๆนะครับ
เลือกได้เลยค่ะ เปิดรอบนอก
ใช่ครับ
เปิดรอบนอกนะคะ
เปิดได้นะครับสามารถเลือกได้นะครับกดดูครับเห็นไหมครับ
เปิดอีกเพิ่มด้านใน
เห็นไหมครับ แบบนี้นะครับ เราไม่เปิดไฟกระพริบก็ได้ถ้าเกิดใครไม่ชอบมันมีปุ่มมาประมาณ5-6ปุ่ม
อย่างผู้โดยสารจะนอนเราก็จะเปิดแค่นี้ก็ได้นะคะ
ใช่ ใช่ครับผม
แล้วจะเปิดเพิ่มก็ได้นะคะ
ครับ
หรือว่าเปิดไฟ เปิดประมาณนี้ก็ได้ค่ะน้องหนึ่ง
ครับ
ใช่ค่ะพี่ขวัญชอบ
ส่วนมากรถใหม่ๆเดี๋ยวนี้ก็แต่งแบบนี้นะพี่ขวัญ
ไม่ต้อง
เขาไม่แต่งเยอะเกินเขาไม่แต่งเขาบอกว่าบางทีพอแต่งอะไรใส่เยอะๆเกินนะครับมันเหมือนงานมโหรสพเกิน นะ
นะคะ
อันนี้ก็ถือว่าแต่งเรียบๆแล้วก็เบาะ3แถวนั่งก็ไม่อึดอัดนะครับแล้วก็สามารถ
อันนี้เพิ่มอีกนะ
เพิ่มครับ
อันนี้เพิ่มมาอีกนะ ยังไม่ไฟอ่าง
ใช่ครับ
เท่ากับ4 step นะคะ4 step นะคะ
เห็นนะครับ
4 step หรือว่าจะเปิดอ่างอันเดียวเลยก็ได้แล้วแต่คุณเลย
ได้นะครับอ่ะลองขึ้นดูครับ
เบาะด้านหลังสวยไหมคะน้องหนึ่ง
สวยครับเบาะเดิมๆนะครับเบาะยังไม่ขาดนะครับแม้แต่ตัวเดียวนะครับแล้วก็มี belt ในตัวนะครับ ทุกที่นั่งนะครับแล้วก็ช่องเดินนะครับก็ไม่ได้ คับแคบนะครับไม่ได้ เล็กอึดอัดจนเกินไปนะครับเดี๋ยวลองประตูนะครับออโต้นะครับก็บอกว่าปิดเบาๆนะครับ นะครับมาดูนะครับสีเดิมๆสติกเกอร์เดิมนะครับสติกเกอร์ตัวนี้นะครับรถที่ออกมาใหม่ๆนะครับส่วนมากเขาจะไม่ค่อยเอาออกกัน นะครับเขาจะไม่ค่อยเอาออกกันบางคนก็เอาออกบางคนก็ไม่ออกแต่ส่วนมากใครที่ไม่เอาออกรู้เลยนะครับว่ารถใหม่ รถเพิ่งออกมาไม่นานนะครับเห็นไหมครับ และจะมีตัวเคาะกระจกครับท่านลูกค้าครับมีตัวเคาะกระจกเวลาเกิดอุบัติเหตุหรือเหตุฉุกเฉินใดๆก็แล้วแต่นะครับ นะครับนี่ให้ดูก่อนนะครับก่อนที่จะเปิดมีกล้องนะครับกล้องถอยให้ดูข้างหลังนะครับว่ายังมีพื้นที่วางของแล้วก็มีนะครับถัง นะครับมีช่องหนีไฟเสร็จปุ๊บต้องมีถังนะครับมีทั้งข้างหน้าข้างหลังนะครับตัวนี้นะแล้วก็ใต้ที่นั่งครับวางดอกไว้ให้เรียบร้อยนะครับดอกนี่คือดอกลำโพงนะครับก็บอกนะครับว่ารถนะครับเพิ่งซื้อกันมานะครับแล้วก็การใส่ลำโพงนะครับเห็นไหมครับมีพวกดอกนะครับ ดอกลำโพงนะครับเล็กๆนะครับอยู่ขอบประตูตรงนี้นะครับหลายคนสงสัยนะว่าอะไรนะครับเมื่อกี้พี่ขวัญกดให้ดูแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะกดขึ้นนะครับมันคือทีวี นะครับ เห็นไหมครับนี่คือทีวี นะครับตัวนี้นะครับ กดทีวีขึ้นลงด้วยไฟฟ้านะครับ รถสวยๆครับท่านลูกค้าครับเป็นพวงมาลัยใหญ่นะครับตัวนี้4ก้านนะครับแอร์แบ็กมี2ฝั่งนะครับได้จอ Android มานะครับได้แอร์ไมโครบัสนะครับซูมให้ดูนะครับ แอร์ไมโครบัสนะครับแล้วก็ข้างหน้านะครับเก็บมาด้วยสีครีมสวยงามแอร์เย็นฉ่ำ นะครับคันนี้ ใครสนใจรถคันนี้นะครับติดต่อผมมากับพี่ขวัญได้นะครับอยู่ที่กฤษฎาคุดคานะครับตั้งอยู่บนเส้นกาญจนาภิเษกนะครับ กับรถตู้ปี 2019 นะครับเกียร์ออโต้เครื่อง 3,000 ดีเซลนะครับท่านไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับกับคันนี้ใครอยากได้แบบสำเร็จรูปนะครับไม่อยากได้แบบเดิมๆอยากได้ VIP นะครับอยากได้ VIP แบบเป็นเกียร์ออโต้แนะนำเลยครับคันนี้นะครับเข้ามาคุยกันนะครับที่กฤษฎาคุดคานะครับเปิดเสร็จปุ๊บนะครับให้ดูนะครับว่าเดิมเป็นยังไง นะครับให้เดิมนะครับเป็นยังไงนะครับนี่นะครับสีแต้มนะครับรถใหม่ๆนะครับนี่ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับอาจจะมีฝุ่นกงฝุ่นเกาะบ้างนะครับท่านลูกค้าครับ แต่โดยรวมๆนะครับคือรถสวยนะครับไม่เคยไปกระแทกมาจากที่ไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านหลังด้านข้างด้านไหนก็แล้วแต่นะครับสีเดิมสีบางทั้งคันครับท่านลูกค้าครับ นะครับคันนี้นะครับย้ำนะครับย้ำนะครับวันนี้นะครับเป็นรถปี 2019 เครื่อง 3,000 เกียร์ออโต้แต่ง VIP เต็มแอร์ไมโครบัสเบาะ 3 แถว นะครับวันนี้ขายไปเลยนะครับ 959,000 บาทถูกนะครับราคานี้ 959,000 บาทนะครับชัวร์ ผมขายในราคานี้นะครับ 959,000 บาทครับท่านลูกค้าครับ รับรองท่านไม่ผิดหวังแน่นอนครับท่านลูกค้าครับเรามีโปรโมชั่นต่างๆนะครับไม่ว่าดอกเบี้ยนะครับเริ่มต้น 1.99 นะครับขับฟรีนะครับ4 เดือน 5 เดือน 6 เดือนนะครับหรืออยากได้อะไรพิเศษนะครับบัตรเติมน้ำมันนะครับรถสไลด์นะครับ รถสไลด์นะครับ90 วันหรือรถสไลด์1 ปี 2 ปีหรือรับประกันนะครับ1 ปี 2 ปีมันมีมากมายเหลือเกินนะครับท่านลูกค้าที่ให้เลือกกันนะครับแล้วแต่ว่าใครจะชอบนะครับในโปรโมชั่นแคมเปญนั้นๆนะครับเราก็ยินดีให้กับท่านลูกค้าเลือกได้ส่วนรถตู้ นะครับใครอยากออกรถตู้เข้ามาคุยกันไม่ยากนะครับเข้ามาคุยกันไม่ยากเรามีรถนะครับประมาณ 40-50 คันเฉพาะรถตู้ให้เลือกนะครับรถสภาพสวยๆราคาแตกต่างกันที่ปีแตกต่างกันที่สภาพนะครับแต่วันนี้ปี 19 เอาไปเลยครับ 959,000 บาทเครื่องดีเซล 3,000 เกียร์ออโต้นะไม่มีผิดหวังแน่นอนครับ นะครับรถปี 2016 เครื่อง 3,000 เกียร์ออโต้เหมือนกันนะครับแต่เบาะภายในนะครับเป็นเบาะ V เหมือนกันเบาะหนัง 3 แถวแต่ไม่แต่ง V นะครับวันนี้ขายในราคา 749,000 บาทนะครับ 749,000 บาทลูกค้าสามารถกู้ไฟแนนซ์ได้เต็ม กู้เต็มไม่ว่านะครับลูกค้าผ่อนอยู่เดือนละประมาณ 14,000 บาท 15,000 บาทนะครับคันนี้นะ คันนี้นะครับ นี่นะครับเบาะของเขาก็จะเป็นเบาะหนังเบาะใหญ่เหมือนกันนะครับเป็นเบาะ V เหมือนกัน นะครับแต่ว่าข้างบนจะเป็นหลังคาธรรมดา
เบาะสวยมากค่ะน้องตอนหนึ่ง
ครับ
เบาะสวยมีทีวีเรียบร้อยผ้าม่านเรียบร้อยนะคะคันนี้ปูพื้นใหม่สมบูรณ์แบบเรียบร้อยนะคะ พื้นสวยแต่ว่าอาจจะมืดหน่อยนะจ๊ะลูกค้าค่ะ
มืดครับ
บอกเลยว่าดีเซลคันนี้ปี 2000 เท่าไหร่นะ
16
16 ดีเซลนะคะเครื่องดีเซลสภาพดีไม่มีชนไม่มีความน้องหนึ่งเกียร์ออโต้เกียร์ออโต้ทั้งคู่นะ
เกียร์ออโต้ด้วย ครับ
มีแต่งวีกับไม่แต่งวีวันนี้คุณเลือกคันไหนคุณโทรหาพี่ขวัญกับน้องตองหนึ่งบอกแค่ว่า
ได้หมดครับ
วีกับไม่วีน่ะ
ครับ
อ่ะคุณแหล่งใต้มาเลยคุณโทรอีสานมาเลยคุณพูดมาเลยคุณอยากได้แบบไหนพี่ขวัญกับน้องตองหนึ่งเตรียมรอคุณอยู่
ใช่ นะครับ ได้เลยครับ
โอนจองไม่ต้องมากรุงเทพได้ไหม
ได้ครับก็ปล่อยรถไปหลายคันแล้วครับโอนจองนะครับหลักเกณฑ์ในการโอนจองต้องเป็นบัญชีบริษัทเท่านั้นครับท่านลูกค้าครับจะไม่มีบัญชีชื่อบุคคลและก็ไฟแนนซ์ต่างจังหวัดนะครับแล้วแต่แบงค์นะครับที่เราจะเลือกคัดส่งไปก็จะนัดกับลูกค้าเซ็น
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ จ้ะ
นะครับ
จ้ะ
ก็วันนี้นะครับ ย้ำราคา
กลับลาก่อน ย้ำนิดนึง
กันอีกรอบนะครับปี 2019 เกียร์ออโต้เครื่องดีเซล 3,000 แต่ง VIP เต็ม แอร์ไมโครบัส
ค่ะ ค่ะ
นะครับคันนี้วันนี้เอาไปเลยโปรโมชั่นพิเศษ
959,000 บาทจัดเต็มฟรีดาวค่ะ
นะครับ 959,000 บาท
จัดเต็มฟรีดาวได้เลยค่ะ
นะ ส่วนคันนี้ปี 16 เกียร์โต้เครื่องยนต์ดีเซลนะครับวันนี้มาในราคา 749,000 บาท
จัดเต็มฟรีดาวเช่นกันรับจัดทุกอาชีพเช่นกัน
เหมือนกัน นะครับเข้ามาคุยกันนะครับที่กฤษฎากู๊ดคาร์พี่ขวัญรับฝากเบอร์นิดนึง
นะ 0863159977 หรือมาถึงหน้าเต็นท์นะคะกรุณาติดต่อพี่ขวัญก็ได้หรือน้องตองหนึ่งก็ได้นะคะลงจากรถปั๊บมีคนรับปั๊บเอ่ยชื่อแค่พี่ขวัญกับน้องตองหนึ่ง
ครับ ครับ
รับรองมีคนดูแลคุณนะคะ
ใช่ครับผม
อ่ะ
นะวันนี้ผมกับพี่ขวัญต้องจากไปก่อนครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ
ค่ะ
ผมต้องขอบอกที่ตั้งนิดนึง
บอกเลยค่ะ
นะครับตั้งอยู่บนเส้นกาญจนาภิเษกนะครับกฤษฎากู๊ดคาร์มีที่เดียวในประเทศไทยไม่มีที่อื่น
มีสาขา2ไหมคะ
ยังไม่มีครับ
สาขา3มีไหมคะ
ยังไม่มีครับ
ค่ะ
นะครับ